สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวราศีเมษจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายนจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ชาวเมษเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปนี้จะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างและชาวเมษถ้าอยากจะเตือนหรือแนะนำอะไรเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวเมษสิบใบค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ชาวเมษนะคะ สองอาทิตย์หลังของเดือนกรกฎาคมนะคะ ให้สวยค่ะ สองอาทิตย์หลังของชาวเมษนะคะ จะมี งานค่อนข้างที่จะ ดีนะคะ ให้ระวังเรื่องแค่ขัดแย้งกันในทีมนะคะ ขัดแย้งเป็นเหมือน เอ่อไม่ได้ขัดแย้งทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่าเรา เอ่อขัดแย้งกันเพื่อเพื่อหา solution ที่มันดีขึ้นนะคะ เพื่อหาโอกาสที่มันดีขึ้น หา ผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นนะคะ จะมีการ ต้องมีการแบบ ถกเถียงกันนะคะ ถกเถียงกันแชร์ไอเดียกัน แล้วก็มาหาข้อสรุปว่าไอเดียใครดีกว่าใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานที่เป็น เด็กๆหรือว่าอายุน้อยกว่าทีมของคุณเนี่ยนะคะ คุณจะได้รับการ challenge จากทีมนะคะ ทีมหรือลูกน้องคุณนะเขาจะ ท้าทายคุณ พอสมควรในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ ให้ระวังในจุดนี้ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคุณก็ผ่านไปได้ เพราะว่าถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ <coughs> มี มีความสมบูรณ์แบบนะคะ มีความเพียบพร้อม แล้วก็มีความรู้ มีความสามารถ และเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนสู้งาน เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ย <coughs> เขาท้าทายเนี่ยอาจจะไม่ได้ท้าทายทุกคน แต่ว่าจะมีลูกน้องแค่บางคนที่รู้สึก สองอาทิตย์นี้รู้สึก มีความ เอ่ออยากจะเข้ามาท้าทายคุณนะคะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยงานคุณประสบความสำเร็จมากนะคะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้งานไม่มีปัญหาเลยเลย คุณมีโอกาสที่จะคิดไอเดียใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้มองเห็น เวลาที่คุณอยู่ที่บ้านนะคุณคุณนั่งอยู่ที่บ้านหรือว่าคุณอาจจะนั่งจิบกาแฟอยู่ที่บ้านนะคะแล้วคุณอาจจะคิดงานออกนะคะสองอาทิตย์นี้จะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะถือว่างานเนี่ยดีในช่วงสองอาทิตย์นี้เลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะดีมากๆส่วนในเรื่องของการเงิน เอ่อลูกน้องให้การ support ดีนะคะลืมพูดลูกน้องกับหัวหน้าหัวหน้าเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนลุยงานนะเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังทำจริงจังแล้วก็ฝ่าฟันให้มันประสบความสำเร็จด้วยนะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้ก็เลยเป็นเรื่องของการประสบความสำเร็จที่มาอย่างงดงามและการตัดสินใจของคุณเนี่ย สองอาทิตย์นี้คุณค่อนข้างจะตัดสินใจได้ได้ดีนะคะดีแต่ไม่ถึงกับว่าเด็ดขาด ฟันธงไปเลยว่าขาวดำหรือ คุณจะมีความ flexible นะละมุนละไมในการที่จะตัดสินใจนะคะคุณจะมีการดูความเหมาะสมนะคะไม่ได้ใช้กฎระเบียบเป็นที่ตั้งนะอย่างบางคนเนี่ยพอมีกฎเนี่ยก็จะยึดกฎเป็นที่ตั้งเลยว่าไม่ได้คือไม่ได้ห้ามทำคือห้ามทำแต่ของคุณในช่วงสองอาทิตย์นี้คุณจะเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อถ้ามีกฎแบบนี้ แล้วมันพอจะยืดหยุ่นได้ไหมถ้ามันยืดหยุ่นแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขไม่ต้องตีกันไม่ต้องทะเลาะกันเนี่ยคุณก็พยายามที่จะปรับนะคะให้มันดีขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้งานคุณออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วง สองอาทิตย์นี้เนาะเอ่อคุณค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องงานแล้วก็โดดเด่นในสายตาของหัวหน้าด้วยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะถ้าคุณอยากจะเสนอโปรเจกต์อะไรกับหัวหน้าเนี่ยช่วงนี้เป็นจังหวะที่เหมาะลองดูลองคุยดูนะคะเขาว่าอาจจะให้คุณทำอะไรแล้วคุณทำเนี่ยแล้วถ้าคุณได้ตัดสินใจในเรื่องนั้นๆนะคุณจะประสบความสำเร็จสวยงามด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องการเงินนะคะการเงินของคุณในช่วงสองอาทิตย์นี้ถือว่าอยู่ในระดับดีนะคะมีใช้จ่ายไม่ขาดมือเลยนะคะเงินเข้ามาแต่เงินที่เข้ามาจะเป็นเงินที่มาจากการทำงานนะคะเป็นหลักเลยแล้วก็อาจจะมีคนมาขอ เอ่อความช่วยเหลือนะคะคุณใจอ่อนในเรื่องของถ้าใครมาหยิบยืมสตางค์หรือขอความช่วยเหลือเนี่ยคุณก็มักจะ ใจอ่อนแล้วก็ให้ไปแบบง่ายๆด้วยในช่วงสองอาทิตย์นี้ให้ระวังเป็นพิเศษแล้วกันนะคะเรื่องของการให้ใครหยิบยืมเงินเพราะว่าโอกาสที่ จะได้คืนมันก็พอมีอยู่นะคะมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าจะเสียหายอะไรแต่ว่าการให้ใครยืมเงิน ให้ท่องไว้ในใจแล้วว่าเป็นมิตรเมื่อกู้เป็นศัตรูเมื่อทวงนะคะอันนี้คือหลักที่เป็นสัจธรรมจริงๆนะคะมันจะโดนกันทุกคนแล้วก็เจอกันจะมากจะน้อยเท่านั้นเองว่าจะโดนแรงหรือโดนค่อยนะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของแต่ละคนนะคะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะคะจะได้ไม่ต้องมามี ปากเสียงหรือมาทะเลาะกันเพราะว่าอย่างไพ่ขึ้นมาเนี่ยสองอาทิตย์นี้คุณมีโอกาสที่จะขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นก็ให้ระวังเรื่องพวกนี้จะดีกว่า ส่วนชาวเรื่องของความรักนะคะชาวมีคู่ยินดีด้วยนะคะคู่ของคุณน่ารักมากสองอาทิตย์นี้มีความเอ่อเป็นอยู่ที่ดีอุดมสมบูรณ์นะคะมีความสุขมากมี การเฉลิมฉลองบางคนได้พากันออกไปเที่ยวด้วยนะคะมีการได้ไป ใช้เวลาด้วยกันนะคะมีความสุขนะคะมีความสุขมากเป็นเป็นความสุขแบบเป็นครอบเป็นครัวนะคะมีความสุขด้วยกัน อาจจะไม่ได้ออกไปเที่ยวด้วยกันอาจจะนั่งทานอาหารหรือนั่งดูทีวีด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะเป็นความสุขที่อยู่ในครอบครัวนะคะส่วนชาวโสดนะชาวโสดคุณมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะจากการเดินทางไกลนะถ้าสมมติว่าคุณมีแพลนที่จะเดินทางไม่ว่าคุณจะเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะหรือว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะโอกาสที่คุณเดินทางในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีโอกาสให้คุณได้พบเจอคนถูกใจนะคะซึ่งคนถูกใจคนนี้อาจจะกลายมาเป็นคนที่ คุณ คบกับเขาอย่างยั่งยืนด้วยนะคะอย่างยั่งยืนด้วยซึ่งผู้อ่านไม่อยากจะบอกว่าถึงขั้นแต่งงานเพราะว่าบางคนเดี๋ยวนี้มีความคิดว่า แต่งงานก็ไม่ใช่ความไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องที่เป็นความจำเป็นเนาะไม่ใช่สิ่งสุดท้ายในชีวิตนะภาษาอังกฤษเขาว่า it's not the end of the world นะคะก็คือมันไม่ใช่เรื่องที่ ที่จบอ่ะคือแต่งงานแล้วทุกคนจะคิดว่าเออทุกอย่างพอรักกันแล้วต้องแต่งงานแล้วจบแต่การแต่งงานนั้นมันคือเพิ่งจุดเริ่มต้นนะคะบางคนก็เลยรู้สึกว่าฉันยังไม่อยากแต่งคือก็คบกันมีความสุขคบกันอยู่ด้วยกันไปถ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ก็ค่อยคิดกันใหม่แยกกันไปหรืออะไรก็ว่ากันนะคะจะเป็นลักษณะนั้นซึ่งคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสได้เจอคู่ที่ถูกใจนะเจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่นะคะกลับมานิดนึงว่าถ้าใครที่อยากมีบุตรเนาะก็ช่วงนี้คุณสามารถมีบุตรได้นะคะมีโอกาสที่จะมีบุตรได้ ส่วนเรื่องของต่อมาจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพของชาวราศีเมษ สองอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะคะให้ระวังแค่เรื่อง เอ่อความอุดมสมบูรณ์นะพอมีเงินเยอะกินเยอะมีความสุขมันบางคนก็จะ กินเยอะนะคะไปร้านอาหารไปโน่นนี่นั่นนะคะระวังเรื่องของน้ำหนักขึ้นนะคะมีโอกาสที่น้ำหนักจะขึ้นสูงในช่วงสองอาทิตย์นี้เนาะบางคนก็อาจจะขึ้นมาสองขีดสามขีดบางคนอาจจะสองกิโลสามกิโลแล้วแต่นะคะแล้วแต่สภาวะของร่างกายแต่ละคนด้วยว่าการ เผาผลาญแล้วก็การออกกำลังกายของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคุณคุณด้วยเนาะเพราะว่าอันนี้เราดูกันเป็นไพ่โดยส่วนรวมนะคะมันก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะผู้อ่านจะพยายามพูดแบบ รวมๆให้นะคะคือถ้าไม่ตรงแล้วมันเป็นเรื่องไม่ดีก็ดีใจด้วยที่มันไม่ตรงนะคะแต่ว่าถ้ามันตรงแล้วเป็นเรื่องไม่ดีเราก็จะได้ระวังตัวเอาไว้นะคะดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆเนาะอย่าซีเรียสนะคะ ส่วนเรื่องอื่นนะคะที่เป็นสุขภาพไม่มีนะคะไม่ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงอุบัติเหตุร้ายแรงไม่มี เอ่อเรื่องของหกล้มล้มลุกคลุกคลานเจ็บขาเจ็บอะไรพวกนี้ไม่มีปวดหัวตัวร้อนก็ก็ไม่มีนะคะช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงดีระวังเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์ที่อาจจะต้องมีการ ขัดแย้งกับคนรอบข้างนิดหน่อยนะคะก็ให้ใช้เหตุผลเยอะๆนะคะแล้วก็ระวังเรื่องน้ำหนักขึ้นเท่านั้นเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษประมาณนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่เป็นชาวเมษด้วยกันนะคะหรือเพื่อนๆชาวราศีอื่นก็ได้นะคะกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะเป็นเพื่อนกันเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ